Minecraft แต่ผมจะกลายเป็นซอมบี้ ซึ่งร่างกายของผมจะเน่าเปื่อยขึ้นเรื่อยๆ และผมก็จะต้องแพร่เชื้อให้หมด ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน หรือพวกม็อบต่างๆ ซึ่งในตอนสุดท้าย ผมจะแพร่เชื้อนี้จนไปถึงมังกรได้ไหม ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปขึ้นเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ โอเคครับผมมาเหมือนตอนนี้เนี่ย เราจะต้องขโมยหัวใจจากซอมบี้นะครับผม ไหนดูซิข้างล่างนี้จะมีซอมบี้หรือเปล่านะครับฟึบนี่ไง ผมเห็นซอมบี้แล้วนะครับเจ้าวันนี้ลงไปกันเลยครับผม มาขอขโมยหัวใจได้ไหมซอมบี้อุ้ยคุณผู้ชม มันล้มไม่เฉยเลยฮะภารกิจตอนนี้เนี่ย บอกว่าเราจะต้องใช้ดาบไม้ในการเปิดนะครับผมคืออะไรอะเราจะต้องผ่าตัดอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะ เรายังไม่มีดาบไม้เลยฮะ ขอดาบไม้หน่อยสิ จัดไปฮะคุณผู้ชม เราจะผ่าตัดกันตรงนี้แหละ คลิกขวาไปครับผม อุ้ย นี่ไง หัวใจซอมบี้นะครับ ผ่ามันออกมาครับผมเฮ้ยเชอได้มาแล้ว ได้มาเป็นหัวใจแห่งการเน่าเปื่อยนะครับผม ไหนดูสิ คลิกขวาไปเลยครับ อุ้ย ตอนนี้เนี่ย เราเน่าเปื่อยไป 20% นะครับผม ซึ่งตอนนี้เรากลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ปลดล็อกพลังหมัดแล้วก็การกัดเน่าเปื่อยนะครับผมและเราจะต้องแพร่เชื้อนี้ออกไป เอาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไหนดูสภาพตัวเองดิโอ้โหกำลังเน่าเปื่อยจริงด้วยคุณผู้ชม เสื้อนี่คือเริ่มขาดแล้วนะฮะ เอาล่ะทีนี้เรามาแพร่เชื้อที่หมู่บ้านกันดีกว่า เอาตัวอะไรก่อนดีฮะ นี่ดีกว่านี่น้องหมูครับผมเจ้าวันนี้ถ้าเรากัดเนี่ยมันจะติดเชื้อใช่ไหม เรียบร้อยฮะ กลายเป็นหมูติดเชื้อไปแล้วครับผม กลายเป็นซอมบี้ไปซะ นี่โดนไปฮะ ต่อไปเป็นลุงวิลเลเจอร์ดีกว่าฮะ ว่าไงลุง อยากกลายเป็นซอมบี้หรือเปล่า จัดไปดิครับ นี่กัดไปแล้วครับผม กลายเป็นลุงซอมบี้ทีนี้เนี่ยให้เราทำลายพวกผักอย่างนั้นเหรอ ขอลองหน่อยครับ นี่ตรงนี้เลยครับผม พลังแห่งการเน่าเปื่อยของเราเนี่ย ใช้กับนี้ได้ใช่ไหมจัดไปครับ โอ้โหสลายไปหมดเลยครับผม และทีนี้เหมือนพวกลุงเนี่ย มันจะรวมตัวกันอยู่นะครับผม เราจะต้องปลอมตัวเข้าไปอย่างนั้นเหรอ อ๋อคือแบบว่าถ้าลุงเนี่ยเห็นเราสภาพนี้ใช่ไหมคงไม่ให้เราร่วมกลุ่มแน่เลยฮะ เพราะฉะนั้นไหนดูซิเราสามารถจัดการใครได้บ้าง อุ้ยตาโตเชียวครับผม <laughs> อะไรเนี่ยลุงคนนี้ อ๋อคือเป็นลุงที่กำลังกลัวเลยฮะ งั้นก็ขอสับหน่อยได้ไหมล่ะครับ เราต้องปลอมตัวเป็นลุงวิลเลเจอร์ครับผม จัดไปนี่ไง ได้หน้ากากลุงวิลเลเจอร์มาแล้วฮะ ไหนลองดูซิ ถ้าเราใส่ไปเนี่ยจะเหมือนหรือเปล่า นี่ไง กลายเป็นลุงวิลเลเจอร์แล้วครับ เอาล่ะ มาหลบกันอยู่ที่นี่ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นวิลเลเจอร์เหมือนกันนะ คงไม่กลัวหรอกใช่ไหมอ๋อหวัดดี ดีนะเนี่ย ที่นายไม่ใช่คนติดเชื้อที่วิ่งอยู่ด้านนอกนั่นน่ะ เข้ามาก่อนสิ โอเคตอนนี้เนี่ยภารกิจต่อไปนะครับแพร่เชื้อไปที่หัวหน้าของพวกมันไหนดูซิหัวหน้าน่าจะอยู่ด้านบนหรือเปล่านะครับนี่ไงหัวหน้าอย่างนั้นเหรอหวัดดีครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนายไม่ใช่ชาวบ้านนี่ ลุงรู้แล้วเหรอจากวันนี้ก็แพร่เชื้อไปดีครับนี่เรียบร้อยครับผมเซนดีนักนะตรงนี้ปล้นของกินนิดนึงนะครับเอาล่ะได้น้ำยามาอย่างนั้นเหรอฮะคำเตือนห้ามใช้สิ่งนี้กับสิ่งมีชีวิตเป็นแบบว่าน้ำยาย่อยสลายนะครับคลิกขวาไปดิครับผมตอนนี้ย่อยสลายไปที่ 30% แล้วนะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยมีสปอร์ออกมาด้วยเหรอไหนดูซิโอ้โหคุณผู้ชมเรากลายเป็นสภาพนี้เลยฮะอะไรวะเนี่ยอาการเริ่มหนักว่ะและทีนี้ครับผมเหมือนจะมีแรงสั่นสะเทือนมาจากด้านล่างนะฮะลองไปเช็คที่เหมืองแถวนี้ดูเอาล่ะเหมือนจะเป็นเหมืองนี้หรือเปล่านะครับอุ้ยมีกล่องด้วยไหนดูซิโอ้โหเทียนที่เยอะจังขอปล้นมาหน่อยละกันนะครับประมาณนี้ครับผมเอาล่ะไหนดูซิตรงนี้เนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่าอุ้ยแร่เยอะจังแล้วก็มีลุงอยู่คนหนึ่งนะครับหวัดดีลุงลุงเป็นใครอ่ะอ๋อเป็นนักขุดเหมืองนะฮะไหนลองคุยดูซิเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเจอแร่ใหม่นะครับผมแต่ว่าอุปกรณ์ที่เขามีมันยังขุดไม่ได้นะฮะลุงยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะขุดมันได้ให้เราช่วยได้ไหมแต่ว่าแร่นี้เนี่ยเป็นของฉันนะอ้าวลุงหวงเฉยเลย เราจะต้องสร้างความวุ่นวายนะครับผมเอาล่ะเหมือนจะมี TNT พอดีเลยนี่เดี๋ยวเราบอกว่าแกล้งจุด TNT ให้ลุงตกใจด้วยว่ะลุงจะได้ไม่อยู่ฮะเอาล่ะเดี๋ยวนะผมต้องการ gravel ครับผมขอหน่อยขอหน่อยจัดไปฮะ นี่ไงได้มาแล้วโอเคอย่างต่อไปก็จะเป็นแร่เหล็กนั่นเองขอเลยฮะโอเคมาเจ้าวันนี้ได้มาแล้วครับผม flint and steel ของเราเดี๋ยวไประเบิดในถ้ำแล้วกันฮะตรงนี้จะได้ไม่เสียหายเอาเป็นแบบว่าตรงนี้ละกันนะครับนี่วางไปแล้วผมฟืบ TNT ของเราสร้างความวุ่นวายฮะลุงจะได้กลัวนั่นเองไหนดูสิมันจะระเบิดเสียงดังหรือเปล่าฟืบระเบิดไปดีครับ ประมาณนี้น่าใช้ได้เลยนะ ว่าไงลุงกลัวเปล่า ระเบิดเมื่อกี้น่าสนใจดีนะแต่มันก็ยังทำให้ฉันหนีไปไม่ได้หรอกฮะลุงผมเริ่มหมั่นไส้แล้วปลดล็อกซอสใหม่นะครับผมวิซอสอะไรอ่ะเดี๋ยวนะขอกล่องคราฟหน่อยครับผมซอสวินี่ไงใช่หรือเปล่าวะเป็นซอสที่แบบว่าสภาพดูแย่เหมือนกันนะฮะต้องใช้สมองครับผมเนื้อแกะเนื้อวัวแล้วก็นมที่ติดเชื้อนั่นเองโอ้โหหลายอย่างเหมือนกันนะครับและก็ทีนี้เนื้อหมูนะครับสับไปเลยครับผมนี่ไงได้มาแล้วต่อไปก็จะเป็นเนื้อแกะนะฮะเอาหลายพวกนี้ติดเชื้อไปครับผมขอสับเนื้อแกะหน่อยโดนไปดิ ต้องใช้เยอะเหมือนกันฮะอ๋อต่อไปเนี่ยต้องไปหาวัวว่ะนี่ไงแพร่เชื้อตัวนี้ไปแล้วก็ตักนมครับผมได้หรือเปล่านี่ไงได้มาแล้วขาดแค่สมองฮะเพราะฉะนั้นลุงวิลเลเจอร์ครับผมแพร่เชื้อไปแล้วก็สับไปดิครับผมโดนเอาสมองมาขอสมองหน่อยได้มาแล้วครับผมเอาล่ะบอกเลยว่าด้วยซอสนี้เนี่ยลุงจะต้องหนีออกไปแน่นอนครับและแร่ก็จะต้องเป็นของเราวางแบบนี้ครับผมมาเนื้อที่ติดเชื้อนะครับได้มาแล้วซอสแห่งการเน่าเปื่อยจัดมาดิฮะว่าไงไอ้ลุงยังไม่หนีไปใช่ไหมลาดซอสไปเลยครับผมอ้อยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอุ้ยดูดิลุงกลายเป็นหินไปแล้วฮะ โอ้โหต้องขโมย pickaxe ลุงมาครับผมเอ้ยเดี๋ยวได้มาแล้วครับผมเป็นที่ขุด bedrock เหรอไหนดูซิสามารถขุดหินนี้ได้ไหมฮะซึ่งลุงเนี่ยไม่สามารถขุดได้นะครับผมลุงแข็งแกร่งไม่พอแต่ถ้าเป็นเราเนี่ยนี่ไงขุดได้ครับผมโคตรแข็งแกร่งจัดไปดีครับฟืบอ๋อนี่เหรอแร่ใหม่เหมือนจะเป็นแร่แบบว่าเชื้อราหรือเปล่าดูดิเห็ดขึ้นเต็มเลยฮะทุบไปครับผมโอ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยปีศาจเชื้อราคุณผู้ชมตบมันไปฮะ ใจเย็นครับตัวยังใหญ่เลยครับผมปีศาจเชื้อรามาเฉยเลยชื่อกลุ่มนะฮะมาดิเจ้าวันนี้กระโดดสับไปครับผมตายซะบอสเหรอฮะบอสเหรอแล้วยังไงล่ะครับตายครับผมนี่ได้มาแล้วเป็นแบบว่าเห็ดมหัศจรรย์นะฮะเก็บมาดูดิไม่รู้จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับคลิกขวาไปอุ้ยสภาพเราตอนนี้เนี่ยค่อนข้างหนักเหมือนกันนะแล้วก็เราจะต้องไปที่หมู่บ้านต่อไปนะครับผมเพื่อแพร่เชื้อนั่นเองได้พิกัดมาแล้วฮะ เหมือนจะเป็นที่นี่สินะหมู่บ้านต่อไปให้หลอกพวกลุงวิลเลเจอร์โดยการสร้างที่หลบภัยโอเคแผนของเราก็คือแบบว่าจะให้พวกลุงในกำแพงนี้เนี่ยย้ายมาอยู่ที่หลบภัยของเรานะครับแล้วก็เราจะได้แพร่เชื้อให้หมดนั่นเองเอาละฮะขอขุดฐานลับก่อนละกันครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไม้มาทำประตูด้วยเลยดีกว่าเอาละขอประตูอันนึงนะครับผมอ่ะนี่ห้องที่เราขุดเอาไว้ใช่ไหมมันจะกลายเป็นฐานลับนั่นเองวางประตูไว้ตรงนี้นะครับขออุดตรงนี้ไว้สักนิดนึงละกันครับผมฟืบเอาล่ะมาตรงนี้แหละมันก็จะกลายเป็นที่หลบภัยของเรานั่นเอง เราจะต้องเข้าไปในหมู่บ้านนะครับผม นี่เหมือนจะเป็นลุงยามหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหมนี่ไงกาดนะครับผมหวัดดีฮะตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ติดเชื้อนะเห็นไหมหน้าผมก็เป็นแค่ชาวบ้านฟืบนายเป็นผู้รอดชีวิตจากการแพร่ระบาดครั้งนี้อย่างนั้นเหรอเข้ามาข้างในก่อนสิและเราจะต้องแจ้งข่าวนะครับผมในการย้ายมาที่ฐานของเราภารกิจก็คือต้องแจก20ใบปลิวครับผมเดี๋ยวนะใบปลิวครับไงเนี่ย วางกล่องคราฟนิดนึงนะฮะนี่ไงใบปลิวของเรานะครับผมต้องใช้กระดาษแล้วก็สติ๊กนั่นเองเอาล่ะขอ sugar cane หน่อยละกันครับผมโชคดีเนี่ยแถวนี้มีพอดีปนไปเลย เรามา craft กันเลยดีกว่านะครับจะพอหรือเปล่านะ และก็ทีนี้เราก็จะได้20ใบปลิวนะฮะเอาล่ะไปแจกกันเลยแจ้งข่าวให้พวกลุงกันดีกว่าครับผมสวัสดีครับลุงย้ายไปอยู่ฐานของผมดีกว่านี่โยนไปเลยฮะฟืบ ว่าไงครับว่าไงครับสนใจกันไหมอ่ะปาไปเลยครับผมอ่ะย้ายมาอยู่กันดีกว่านะปลอดภัยกว่าเยอะเลยเอาล่ะ2คนสุดท้ายนะครับคนนี้แล้วก็คนนี้ครับผมเรียบร้อยอย่างต่อไปทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะเราจะต้องย้ายบ้านให้ลุงอย่างนั้นเหรอทำยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชมเราย้ายบ้านได้ด้วยเหรอฮะเดี๋ยวลองดูหน่อยละกันยกบ้านได้หรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวคือยกได้แบบนี้เลยเหรอแล้วก็โยนไปนะครับโอ้โหบินไปนู่นแล้วเดี๋ยวเอาใหม่ดิยกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ขว้างไปเลยครับผมเอาล่ะทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านใช่ไหมเราก็แค่แบบโยนบ้านออกไปครับผมมา3หลังแล้วนะครับอันนี้ก็หลังที่4ครับผมหลังที่5เอาหลังนี้แหละไปเลยฟิบและทีนี้กลับไปที่ฐานลับของเราฮะและแพร่เชื้อนั่นเองวิไลอ่ะมีลุงวิลเลเจอร์อยู่ตรงนี้นะครับลุงวิลเลเจอร์ที่กำลังโกรธอย่างนั้นเหรอข้างในนั้นมันแคบเกินไปอ่ะฉันอยากจะกลับบ้านแล้ว แต่มันไม่ได้สิฮะลุง ลุงต้องกลายเป็นซอมบี้ครับผมเจ้าวันนี้เราจะยกลุงที่แพร่เชื้อเนี่ยเข้าไปแพร่เชื้อด้านในนั่นเองครับเรียบร้อยครับผมตอนนี้ติดเชื้อกันหมดแล้วใช่ไหมปึ๊บอุ้ยเราสามารถเก็บลุงขึ้นมาได้เหรอฮะไหนลองเก็บมาดูดิต้องการลุง10คนนะครับผมปึ๊บเก็บมาให้หมดเลย และทีนี้เนี่ยเราก็ต้องกินนั่นเองฮะกินเข้าไปเลยครับผมหม่ำๆเข้าไปแล้วก็10คนเรียบร้อยฮะได้น้ำยามาแล้วไหนดูสิระดับต่อไปมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับใช้ไปเลยครับผม 60% ฮะเจ้าวันนี้โอ้โหคือแบบอาการหนักมากเลยเนี่ยแล้วนี่มันไข่วะเนี่ยเอาเป็นว่าลองคุยหน่อยละกันนะครับทำไมฉันถึงบินลงมาตกตรงนี้เหรอเป็นคำถามที่ดีนะฉันน่ะถูกไล่ออกมาจากป้อมของ pillager และพวกมันก็โยนฉันออกมาเนี่ยตอนนี้ฉันเจ็บตูดมากเลยฉันอยากจะแก้แค้นนายช่วยฉันหน่อยได้ไหมนายจะช่วยเหรอขอบใจนะเดี๋ยวฉันจะบอกพิกัดให้นี่ไงตอนนี้เราได้พิกัดมาแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างไกลเลยครับผมแต่ว่านะฮะด้วยการใช้พลังแห่งการตัดต่อเราจะไปถึงที่นั่นใน3 2 1เรียบร้อยครับผมตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับโอ้โหป้อมมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยซึ่งข้างในเนี่ยมีพวก pillager เยอะมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างกองทัพของตัวเองนั่นเองเอาเป็นอะไรเดียพวกวัวนี้ได้ไหมเดี๋ยวลองแพร่เชื้อดูแล้วกันนะครับจัดไปครับผมนี่ไง1แล้วครับผมต้องการกองทัพ ParKilleRz ไปจัดการกับพวกข้างในนั่นเองเพราะฉะนั้นมาเลยครับขอ20ตัวครับผมมาเข้าร่วมแก๊งฮาเร็มของเราไหมล่ะฮะแพร่เชื้อไปให้หมด เอาล่ะ19แล้วครับผม20ตัว เรียบร้อยครับตอนนี้แต่ว่ากำแพงมันสูงเกินไปนะครับเราจะต้องสร้างเครื่องยิงเพื่อโจมตีพวกมันเครื่องยิงเหรอทำยังไงวะเนี่ย นี่ไงน่าจะเป็นอันนี้นะครับเครื่องยิงหินนั่นเองต้องใช้ slab นะครับผมล้อแล้วก็ถังครับผมเดี๋ยวนะล้อครับไงเนี่ยใช้ stick นั่นเอง craft ได้เลยนี่หว่าแล้วก็ต้องการถังใช่ไหมแล้วก็ slab นั่นเองมาเลยฮะ craft แบบนี้ครับผมเราจะได้เครื่องยิงมาแล้วอุ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกให้ craft กระสุนด้วยนะครับกระสุนของเรานี่เหรอเป็นกระสุนแบบวัดก้อนเนื้อเลยครับผมเอามาใช้เนื้อซอมบี้ใช่ไหมไหนลอง craft ดูสิป้อมยิงของเรานะครับวางไว้ตรงนี้ละกันครับผมนี่แล้วทีนี้ยิงมันเข้าไปครับโจมตีครับผมยิงไปแล้วฟืบโอ้โหลอยไปนู่นเลยฟืบนี่ไงระเบิดแล้วผมแต่ว่าน่าจะยังไม่พอนะงั้นก็ขอเพิ่มอีกอ่ะโยนเข้าไปดิครับลูกที่2ครับผมอ่ะลูกที่3ต่อเลยโจมตีเข้าไปฮะระเบิดแก๊สพิษครับผมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยข้างในก็เละใช้ได้แล้วนะถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าไปเดี๋ยวขอลองหน่อยนะครับเราโยนตัวเองเข้าไปได้หรือเปล่าเนี่ยจัดไปครับผมฟืบโอ้โหคุณผู้ชมบินได้ฮะเจ้าวันนี้เข้ามาดีครับ let's go โอ้โหทำไมมันเยอะจังเลยอะว่าแล้วนะครับทำไมเนี่ยเราถึงต้องแบบสร้างกองทัพก่อนนะครับผมมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอโจมตีมันพวกเราผู้ชอ โดนไปดีครับตายก็ผมมาโอ้ยมันเยอะจังเลยวะเนี่ยดีนะเรามีกองทัพช่วยอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมหลังจากปะทะกองทัพครั้งใหญ่เนี่ยเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวฮะอะไรมันจะโหดร้ายขนาดนั้นวะน่ะอุ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ Giant Ravager กันเหรอโอ้โหตัวยังใหญ่เลยครับเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเรามันจะสู้ไหวเหรอแต่ต้องลองดูเหรอว่าปะสับไปดิครับโดนก็ผมน้องแกะมันโจมตีให้เราเหรอวิแจ่มเลยเจ้าวันนี้เอาอีกดิเอาอีกดิโจมตีมันไปโจมตีมันไปน้องแกะบอกว่าสุดยอดเลยฮะโอเคลุยเลยลูกพ่อจัดไปจัดไปกัดมันจะตายอยู่แล้วเนี่ยตายได้ยังตายได้ยังเหมือนมันจะตุยแล้วคุณผู้ชมนี่ไงตายแล้วสุดยอดแล้วผมดอกมาเป็นอะไรวะเนี่ยชิ้นส่วนของมันเหรอไหนขอลองคลิกขวาหน่อยนะครับอ๋อได้มาเป็น potion คุณผู้ชมแล้วก็ทีนี้ขั้นต่อไปเราจะเป็นยังไงวะเนี่ยจัดไปดิครับ 65% ครับผมโอ้โหเรากลายเป็นแบบว่าสัตว์ประหลาดไปแล้วอ่ะดูดิคือแบบเป็น Ravager หรือเปล่าผสม Pillager อะไรมั่งก็ไม่รู้ฮะน่ากลัวเกินซึ่งตอนนี้ครับผมไอ้พวก villager เนี่ยมันได้ทำการยึดแมนชั่นไปแล้วนะครับและเราจะต้องไปจัดการพวกมัน อ๋อเหมือนว่าจะเป็นแมนชั่นนี้นะครับนี่ไงไอ้พวกปกป้องปราสาทเราจะต้องหาทางทำให้พวก villager ที่มันอยู่ในที่นี่เนี่ยหนีออกมานะครับทำยังไงดีวะอ๋อเหมือนในป่าเนี่ยจะมีคนก่อสร้างอยู่นะครับไหนลองคุยดูสิ ฉันไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมเนี่ยทุกคนถึงกลัวการแพร่ระบาดนี้ฉันไม่เห็นจะมีปัญหาเลยพวกเขาบอกฉันว่าฉันน่ะคือกุญแจสู่การรักษาโรคระบาดนี้แต่ฉันไม่เชื่อพวกเขาหรอกนะนายต้องการความช่วยเหลือจากฉันอย่างนั้นเหรอโดยการจัดการกับฐานของพวกมันจ่ายฉันด้วยเหล็ก32แท่งสิแล้วฉันจะช่วยนายโอเคเหล็ก32แท่งอย่างนั้นเหรอฮะตอนนี้มี4นะครับผมเดี๋ยวลงเหมืองแป๊บนึงเอาล่ะเหล็กแค่นี้เนี่ยมันไม่ยากหรอกนะจัดไปครับผมขอหน่อย28อันเอาล่ะเจ้าวันนี้เนี่ยน่าจะได้ครบแล้วนะครับจัดไปครับผม32อันใช่ไหมเอาไปเลยลุงผมให้นะรัวๆเลย ช่วยจัดการให้หน่อยได้ไหมครับปุ๊บ perfect เลยทีนี้เนี่ยนายอยากให้ฉันทำอะไรอ่ะคว่ำแมนชั่นอย่างนั้นเหรอไว้ใจฉันได้เลยแต่ว่าก่อนที่ฉันจะทำเนี่ยนายจะต้องจัดการพวกการ์ดให้ก่อนนะไอ้เจ้าการ์ดพวกนี้ใช่ไหมอ่ะขอสู้ด้วยหน่อยได้ไหมนายจริงก็มาดิโอ้เดี๋ยวนะใจเย็นครับใจเย็นครับโอเคจัดการได้หมดแล้วนะครับอุ้ยได้ดาบด้วยว่ะแล้วก็หมวกนะครับผมแจ๋วเลยจ้ะวันนี้จัดการให้แล้วลุงคว่ำแมนชั่นได้ยัง ตอนนี้เนี่ยฉันสามารถทำงานฉันได้แล้วนะไหนดูซิโอ้โหคุณผู้ชมพลิกคว่ำจริงด้วยว่ะกลับด้านไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ไงได้มาแล้วครับผมน้ำยาอย่างนั้นเหรอไหนลองดูซิ 70% นะครับตอนนี้โอ้โหกลายเป็นหนอนแล้วครับผมน่ากลัวเกินอะไรวะเนี่ยยิ่งแย่ลงทุกทีนะฮะซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ายิ่งเราเน่าเปื่อยเนี่ยตัวเราก็จะยิ่งเย็นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเลยต้องทำให้ดวงอาทิตย์มันใหญ่ขึ้นฮะทำยังไงวะเนี่ยเออว่ะแล้วถ้าเราดึงเข้ามาล่ะได้หรือเปล่านะครับอันนี้มันก็ต้องลองครับผมไหนลองทำเป็นเบ็ดตกปลาดูซิได้หรือเปล่านะครับเจ้าวันนี้ดึงเข้ามาครับยังไม่ได้หรอวิอะไรวะเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองต่อสูงๆดูแล้วกันนะครับจัดไปเจ้าวันนี้ต่อขึ้นไปครับผมขอสูงๆเลยทีนี้เนี่ยเราจะดึงมาถึงนะฮะดวงอาทิตย์ของเรา ไหนลองดึงใหม่ดูซิดวงอาทิตย์มาดิเขาบอกให้เราเนี่ยสร้างหอคอยจากม็อบนะฮะลองไปดูที่ลานแข่งม้าแถวนี้ดูลานแข่งม้าอย่างนั้นเหรอดูทรงแล้วน่าจะเป็นที่นี่หรือเปล่านะครับโอ้โหนี่ม้าเต็มเลยครับผมเออว่ะเดี๋ยวนะไหนลองแพร่เชื้อใส่ม้าดูซิได้ครับผมเจ้าวันนี้กลายเป็นม้าซอมบี้ไปจัดไปครับผมมาทีนี้ยกมันขึ้นมาครับเราจะสร้างหอคอยเนี่ยจากม้านั่นเองครับผมไหนดูซิจะได้หรือเปล่าจัดไปดีครับเนี่ยก็สูงอยู่นะเราจะต้องสร้างจากม็อบอื่นโดยการใช้แมงมุมนั่นเองเพราะมันเนี่ยสามารถปีนได้นะหาได้จากถ้ำแถวนี้นะครับไม่ใช่ตัวนี้เหรอโอ้โหแล้วนี่อะไรวะเนี่ยบอสแมงมุมอย่างนั้นเหรอฮะสงสัยจะต้องจัดการครับผมนี่ผมมีดาบเพชรอยู่สับไปเลยละกันครับตายซะผู้ชอไอ้เจ้าแมงมุมยักษ์โดนไปดิแทงไปดิกลายเป็นแบบว่าหนอนปะทะแมงมุมไปซะแล้วนะฮะโอเคอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสับไปครับผมผู้ชอเรียบร้อยฮะอุ้ยได้มาเป็นแบบว่าเครื่องพ่นยาอย่างนั้นเหรออ๋อนี่ไงตรงนี้มี spawner นะครับไหนลองดูซิใช้แมงมุมเนี่ยเป็นหอคอยใช่ไหมขึ้นมาครับผมเร็วเอาล่ะขึ้นมาให้หมดนะครับเจ้าวันนี้ได้หรือยังครับผมนี่ไงกลายเป็นแบบว่าหอคอยแมงมุมแล้วนะครับแล้วก็ได้ potion มาครับผมเรามาดูขั้นต่อไปกันดีกว่าฮะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจัดไปดีครับ 80% โอ้โหเราไม่ใช่คนแล้วนะเนี่ยเรากลายเป็นแบบของเหลวแล้วมั้งเนี่ยแย่เลยฮะเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเน่าเปื่อยเกินไปแล้วนะครับผมเราต้องการคนช่วยแล้วฮะและทีนี้เนี่ยเราก็เจอกับใบปลิวนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าที่พิกัดนี้เนี่ยมีนักบำบัดที่ช่วยเราได้นะครับงั้นเราก็ต้องลองไปดูแหละฮะสวัสดีครับเหมือนจะเป็นที่นี่หรือเปล่านี่ไงลองคุยดูก่อนนะครับผมคุณรู้จักเราจากใบปลิวนั่นใช่ไหมเยี่ยมเลยดร.บายจะต้องดีใจแน่ๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาติดคนไข้คนก่อนหน้าอยู่นะเราจะต้องรอหน่อยลูซี่ส่งคนไข้คนต่อไปเข้ามาได้เลยนายได้ยินแล้วใช่ไหมเข้าไปเลยเรียบร้อยฮะเจ้าวันนี้ถึงคิวเราแล้วอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะไอหมอเนี่ยนะนักบำบัดนี่มันฮีโร่บายนี่หว่าสวัสดีครับเอาล่ะตอนนี้เนี่ยฉันมีคนหนึ่งนะที่เขาเจอเหตุการณ์แพร่ระบาดนี้นายจะต้องเอาดอกไม้นี่เนี่ยไปให้เขาดอกไม้อย่างนั้นเหรอไหนดูซิอ๋อนี่ไงดอกป๊อปปี้เหรอฮะไหนดูซิอุ้ยแล้วอะไรเนี่ยทำไมมีบอกว่าดัมเบลด้วยหรือผมจะต้องยกอย่างนั้นเหรอใช่แล้วนายจะต้องยกทั้งหมด10 รอบโอ้โห สภาพเนี้ยนะต้องยกดัมเบลไหนลองดูดิเฮ้ยเฉอยกไปครับผมอุ้ยได้อยู่นะ2ทีครับผม3ทีไป4ทีฮะอุ้ยยังฟิตอยู่เลยเนี่ยเอากระจัดไปดีครับ8 9แล้วก็10เรียบร้อยอุ้ยอะไรวะน่ะลุงวิลเลเจอร์ที่กำลังร้องไห้อยู่นะครับเอาดอกไม้ไหมอ่ะนายคิดว่าดอกไม้จะช่วยอะไรฉันได้ไม่เลยสิ่งที่จะช่วยฉันได้น่ะคือสัตว์เลี้ยงเราจะต้องตามหาสัตว์เลี้ยงมาให้ลุงนะฮะสัตว์เลี้ยงอย่างนั้นเหรออ๋อเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีฟาร์มกระต่ายอยู่นะครับผมขอคุยกับคนขายหน่อยให้ดอกไม้นี่เนี่ยแลกกับกระต่ายได้ไหมอ่ะได้เลยเอาไปเลยเลือกมาสักตัวหนึ่งนะตัวไหนดีฮะขอเป็นแบบว่า ตัวนี้ละกันหยิบมาแล้วผมอุ้ยคือตอนนี้เนี่ยเราเผยแพร่เชื้อให้กระต่ายนะครับแต่ว่าเขาคงไม่รู้หรอกมั้ง เดี๋ยวลองไปให้ลุงก่อนละกันนะครับลุงผมเอามาให้แล้วอุ้ยกระต่ายอย่างนั้นเหรอให้ฉันนะขอบใจมากเลยนะถึงจะไม่มีครอบครัวแต่ว่ากระต่ายก็ดีเหมือนกันขอบคุณเรียบร้อยฮะไปหาเจ้าฮีโร่บายดิหวัดดีหมอนายทำดีมากเลยนะซึ่งทีนี้เนี่ยการจะรักษานายเราจะต้องเอาวิญญาณของนายเนี่ยออกจากร่างก่อนแต่มันอาจจะเจ็บหน่อยนะและทีนี้วิญญาณก็ออกจากร่างเราไปแล้วนะครับอะไรวะเนี่ยดร.บายบอกอร่อยฮะนี่หมอกินวิญญาณผมไปเหรอมันยังไงกันแน่วะเนี่ยแล้วทีนี้ได้น้ำยามานะครับคลิกขวาไปดิครับผมกลายเป็น 100% แล้วโอ้โหคุณผู้ชมสภาพเราตอนนี้เนี่ยกลายเป็นหลุมศพอย่างนั้นเหรอเกินไปว่ะอันนี้คือแย่สุดๆแล้วนะฮะอะไรวะเนี่ยหมอทำไมผมกลายเป็นสภาพนี้โอ้ฉันขอโทษนะฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้และฉันก็ได้ข่าวมาว่าการแพร่ระบาดนี้เนี่ยมันยังไม่หยุดเลยนายจะต้องเดินทางไปที่ DN และรักษาต้นเหตุของเรื่องนี้อย่างแรกเลยนายจะต้องทำยาก่อนนะและข้ามประตูไปเพื่อรักษาคราบยาอย่างนั้นเหรอฮะไหนขอดูดิยาอะไรวะนี่ไงขวดยานะครับต้องใช้ redstone เห็ดครับผม bone meal แล้วก็แอปเปิลทองนั่นเองโอเคคุณผู้ชมจากวันนี้เนี่ยผมหาของมาแล้วนะครับครับเป็นขวดยาใช่ไหม4อย่างนี้ครับผมจัดขวดนี้มาเลยอะและทีนี้นี่ไงประตู portal นะครับเราจะต้องไปรักษาที่ต้นเหตุครับผมโอ้โหเห็นสภาพตัวเองแล้วก็รับไม่ได้จริงๆเอาเป็นว่าไปลุยกันเลยฮะ นี่ไงวางมาแล้วครับผมอุ้ย DN ครับผมบ้านของต้นเหตุฮะนี่เหรอไอ้ต้นเหตุโอ้โหเพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษามันนะครับเอาล่ะลงมาแล้วใช่ไหมเจ้าวันนี้เรามารักษาเจ้านี่กันดีกว่านะครับกระโดดไปดีครับผมเรียบร้อยในที่สุดเนี่ยเราก็หยุดโรคระบาดนี้ได้แล้วนะครับโอ้โหถึงเราจะกลายเป็นแบบว่าหลุมศพไปแล้วก็เถอะแย่จริงๆเลยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ